คุยกันวันเสาร์ช่วง Book Club
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ครับรายการคุยกันวันเสาร์ช่วงนี้เข้าสู่ช่วง Book Club นะครับวันนี้ผมอยู่กับนักธุรกิจหนุ่มนะครับผู้ซึ่งทำ กิจการเก้าอี้นวดนะครับเก้าอี้นวดคือทำนำเข้าเก้าอี้นวดแล้วมาขายแต่วันนี้เขียนหนังสือแล้วก็ยังเป็น ผู้ที่ไปฝึกอบรมสัมมนาบุคคลอีกหลายบุคคลเลยนะครับน่าสนใจทีเดียวคุณดำรงวงศ์โชติปิ่นทองครับสวัสดีครับคุณดำรงครับ
สวัสดีครับ
คุณดำรงเป็นประธานบริษัท Rester Group ทำอะไรครับ Rester Group เนี่ย
ก็
เก้าอี้นวดอย่างที่ผมบอก
ใช่ครับ มีขายเก้าอี้นวดมีทำ
Rester นี่คือ rest เนี่ยนะนั่งพักผ่อนเนี่ยนะ
rest พักผ่อนเนี่ยฮะ แล้วก็เติม
อ๋อ
ER เข้าไป
ตามนี้นะครับก็เป็น Rester
ครับแล้วก็มี Lester Book Lester Logistics มีอะไรแบบเนี้ยฮะ
ทำไม Rester Logistics ทำอะไรขนเก้าอี้นวดไปส่ง
ใช่แค่นั้นเอง
<laughs> ทำไมถึงทำเก้าอี้นวดเอาก่อน
<laughs> เพราะว่าตอนนู้นเมื่อสมัย10กว่าปีที่แล้วยังไม่มีใครทำในเมืองไทยครับ
ครับ 10 กว่าปีที่แล้ว
ใช่ครับ
นะฮะ
ตอนนั้น
ตอนนี้ก็ยังมีไม่มากนะแต่มีหลายยี่ห้อมากขึ้นเท่าที่เห็น
ผม มีหลายยี่ห้อ มีการตัดราคากันเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ยฮะ
ฮะ แต่สมัยนู้นทำไมคิดทำอ่ะ
ก็คือมันเป็นแนวทางการตลาดอย่างหนึ่ง
อืม
ที่เขาเรียกว่า differentiate นะครับ
ฮะ
หรือว่า Blue Ocean
ฮะ
สมัยนี้เขาเรียกว่า Blue Ocean สมัยที่ผมทำยังไม่มีคำว่า
คือ
Blue Ocean
ก็คือไม่มีใครทำอ่ะเห็นโอกาสตรงนั้น
ยังไม่ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วไปปิ๊งได้ยังไงเก้าอี้นวด
เป็นเทคโนโลยีใหม่จากประเทศไต้หวัน
สมัยนั้น อืมอืม
นะครับจากเมืองนอกเขามีมานานแล้วที่ไต้หวันเขาทำมา 20 ปีแล้ว
ฮะ
เราเพิ่งมาทำเป็นปีแรก
ก็คือไอ้เก้าอี้ตัวใหญ่ๆที่มีเครื่องนวดอยู่ใน
ใช่ครับใช่ครับถ้าคุณสุรนันท์เคยเดินตามห้างแล้วเห็นเก้าอี้นวดสีดำๆหยอดเหรียญ
หมุนไปหมุนมาอยู่ใน เคย
อ่า
อันนั้นเหรอของคุณ
ในเมืองไทยทั้งหมดเป็นของผมเจ้าเดียว
อ๋อผมเคยไปใช้ที่สนามบินหรืออะไรเนี่ย
ครับ อ๋อครับครับขอบคุณนะฮะใช่ครับ
นั่นใช่ไหมฮะ นั่นก็คือคุณที่คุณนำเข้ามา
ครับ
ขาย
ขายตัวเก้าอี้ไปให้กับผู้ลงทุน
โอเค
แล้วก็เขาจะเอาไปวางที่ห้างสรรพสินค้าวางที่สนามบินอะไรก็แล้วแต่เขา
แล้วอันนั้นก็คือกิจการที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
น่าจะสำเร็จนี่คืออะไร ความสำเร็จในใจของคุณดำรงคืออะไร
ความสำเร็จ สำหรับผมเนี่ยนะฮะ
อืม
ความสำเร็จของคน65ล้านคน
อืม
มี65ล้านรูปแบบ
อืม
คุณสุรนันท์อยากทำอะไรแล้วคิดแล้วก็ทำแล้วก็มันก็ได้ตามนั้น
อืม
ก็คือความฝันของคุณสุรนันท์
คือ คือแต่ละคนมีความฝัน
ใช่ครับใช่ครับผมก็มีความฝันของผมว่าเอ้ยผมอยากเป็นนักธุรกิจนะผมอยากทำนู่นอยากทำนี่นะ
คุณมีความฝันเป็นนักธุรกิจแต่คุณไม่ได้มีความฝันเป็นนักธุรกิจที่จะขายเก้าอี้นวดเนี่ย
ครับ ความฝันเป็นนักธุรกิจเราตอนนั้นเรายังไม่รู้ไงฮะว่า
อ่า
เราจะไปทำอะไรดีแต่
ฮะ ฮะ
ความฝันนั้นน่ะมันจะบรรลุได้มันต้องมีความคิดอะไรบางอย่าง
อืม
ความคิดอะไรบางอย่างที่เป็นแนวคิดทางการตลาด
อืม
หรือการจัดการ
อืม
ส่วนผมเนี่ยมีความคิดทางการตลาดว่าเอ้ยผมจะต้องทำอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นนะ
อืมอืม
ทำอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็ที่คนอื่นเขายังไม่ทำกันไอ้อย่างเงี้ยฮะคือ
อืม เพราะฉะนั้นต้องมีความฝัน
ครับ
มีความคิดทางธุรกิจ
ครับ
ในเชิงที่ยังไม่ มองว่าคนอื่นยังไม่ทำล่ะ
ครับ
แล้วทำให้สำเร็จ
ใช่ครับ
แต่มันลงล็อกยังไงอะไรที่มันเป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้ลงล็อกว่าประสบความหลายคนก็มีความฝัน
ครับ
หลายคนก็พยายามสู้หลายคนก็ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่
ครับ
อะไรที่ทำให้คุณดำรง ยืนตรงนี้ได้
คือผมเชื่อว่ามันเป็นความคิดเชิงกลยุทธ์
อืม
ซึ่งทุกๆคนมี
ทุกๆคนมีนะ
ทุกๆคนมีครับคือ
ทุกๆคนมีก็65ล้านคนก็เป็นเศรษฐี100ล้านแบบคุณไปแล้วสิ
อ้าวใช่ฮะถ้าเกิดเขาควักเอาตรงนั้นออกมาใช้เป็น
ฮะ
หลายคนไม่รู้หลายคนที่ไม่รู้เนี่ยเขาก็จะไปฟังข้อมูลเยอะแยะมากมาย
ครับ อืม
แล้วก็พอ สมมุตินะฮะสมมุติเด็กๆเราเคยมีความฝัน
อืม อืม อืม
คุณพ่อคุณแม่เราทุกๆคนเนี่ยสมัยรุ่นเราเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ก็จะบอกว่าให้เป็นหมอ
อืม
หรือว่าเป็นวิศวกร
อืม
เป็นสถาปนิกอ่ะสามอาชีพเนี้ยหลักๆเลย
อืม อ่าฮะฮะ
พอเรียนหนังสือขึ้นมาโตขึ้นมาเรียนท่องสูตรคูณได้เรียนไซน์คอสแทน
อืม อืม
เรียนถอดสมการถอด square root เรียนอะไรเยอะแยะเรียนภาษานอกจากภาษาไทยภาษาอังกฤษก็มีภาษาจีนญี่ปุ่นอะไรก็ได้
อะไรก็ตาม อืม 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 อืมอืม
พอยิ่งโตขึ้นโตขึ้นเรากลับกลายเป็นคนที่บอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก ฉันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ฉันเป็นกัปตันขับเครื่องบินไม่ได้ฉันเป็นแอร์โฮสเตสไม่ได้
เข้าใจ อืม
เพราะว่าเขาไม่รู้จักวิธีการนำความคิดเหล่านั้นน่ะออกมาใช้
ก็นี่ไงผมพยายามถามความลับคุณนะหรือต้องไปอ่านหนังสือของคุณดำรง
ครับ ใช่ครับใช่ครับคือสรุปก็คือก็ผมมีความคิดเชิงกลยุทธ์แล้วผมก็เขียนออกมาอย่างเล่มเนี้ยฮะ
<laughs> อืม
ผมก็เขียนเรื่อง
เกากลยุทธ์
เกากลยุทธ์ต้องมีกลยุทธ์หลายอย่างในการทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จครับ
อันนี้หมายความว่าถ้าเกิดคุณดำรงบอกว่ามันอยู่ในตัวทุกคน
ครับ
อ่านเกากลยุทธ์แล้วมันจะเกาออกมาได้ป่ะ
ออกมาได้ครับแล้วแต่คือหนังสือที่ผมเขียนเนี่ยมันจะมีหลายเลเวล
อืม อืมหลายระดับ
สำหรับ หลายระดับคือแบบว่าอ่านง่ายๆก็มี
ฮะ อืม
อ่านยากขึ้นมาหน่อยอ่านขั้น
อืม
advance อ่านขั้นหลายระดับอะฮะ
อืม
มีทั้งหมด24เล่มครับตอนนี้นะฮะเป็นชุดๆจะค่อยๆเริ่มจากง่ายๆง่ายๆง่ายๆแล้วค่อยขึ้นไปหายาก
อืม อันนี้แหละก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้ผมสงสัยว่าประสบความสำเร็จแล้วขายเก้าอี้นวดก็รวยไปเรื่อยๆเก็บเงินได้
ครับ ครับ <laughs> ครับ
แล้วก็รู้ตัวว่าตัวเองมีอะไรอยู่ในตัวที่ยัง
ครับ
มีกลืนอยู่อะ
ครับ
ทำไมอยากจะเขียนล่ะ เอากลืนนั้นไปหาความรวยต่อไม่ดีเหรอ
ก็ ผมคิดว่าผมพอแล้วกับเรื่องธุรกิจนะฮะ ผมอยากจะแบ่งปันเรื่องพวกเนี้ยอย่างเรื่องความฝันของความฝันเนี่ย
อืม
ผมก็เป็นเรื่องที่แบ่งปันว่าเฮ้ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความฝันอยู่ในตัวนะ
อืม
และความฝันของตัวเองเนี่ยเรามองไม่เห็นความฝันแต่ความฝันเนี่ยก็อยากจะเป็นความจริง
อืม อืม
นึกออกไหมฮะแล้วผมก็เขียนเรื่องราวเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าความฝันของทุกคนเนี่ยเป็นความจริงได้ถ้าทำตามขั้นตอนเหล่านี้
ใช่ เป็นขั้นตอนที่คุณทำใช่ไหม
เป็นขั้นตอนที่เป็นสากลครับ
แต่มันก็ทำให้คุณดำรงประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ประกอบกันกับบางเล่มผมเห็น
คือ
เอาภาพยนตร์มาเลยล่ะ
อ่าครับครับครับ
ข้อคิดเหมือนเป็นข้อคิดจากภาพยนตร์อ่ะ
ครับครับครับ
ไอ้ผมบางทีดูหนังดูจบก็ลืมกันไป
อ่าใช่ฮะ
คุณมีข้อคิดอีก
ใช่ครับใช่ครับอย่างเรื่อง Pursuit of Happiness
อืม
ที่วิลสมิธเล่น
วิลสมิธ
หลายคนชอบตอนที่เขาต่อสู้ในเรื่องธุรกิจอะไรแบบเนี้ยแต่ผมชอบตอนหนึ่งที่เขาเล่นบาสเกตบอลกับลูก
อืม อืม อืม
เป็นช่วงสั้นๆเองช่วงไม่ถึง 5 นาทีอะฮะ
อืมอืม เนี่ย จำได้
จำได้ใช่ไหมฮะที่ลูกเขาเล่นเล่นเล่นแล้วพ่อก็บอกว่าเฮ้ยลูกอย่าไปเล่นเลย
อืมอืม อืม อืม
ลูกทำดีกว่านี้ไม่ได้หรอก
อืม
ลูกก็ถามว่าทำไมอ่ะ
อืม
ก็บอกว่า ก็พ่อยังเล่นบาสได้ไม่เก่งเลยแล้วลูกจะเก่งได้ยังไง
อืม อืม
ลูกคนนั้นก็เศร้าไปเลย
อืม
เสร็จแล้วพ่อเขาก็ฉุกคิดขึ้นมาได้
อืม
แล้วก็พูดอยู่ประโยคยาวๆประโยคนึง
อืม
บอกว่า เมื่อไหร่ที่ลูกมีความฝัน
อืม
จงอย่าให้ใคร มาทำร้ายหรือมาทำลายความฝันของลูก
อืม
ลูกจะต้องปกป้องมัน
อืม
แล้วก็ทำความฝันของลูกให้เป็นจริง
อืม
คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำความฝันของตัวเองไม่ได้ไม่สำเร็จ แล้วเขาก็จะมักจะบอกกับคนอื่นว่าคุณจะทำอย่างนั้นไม่ได้จะทำอย่างนี้ไม่ได้
อืม อืม
แต่นั่นไม่ใช่เรา เราต้องอย่าให้คนอื่นมาเอานิ้วชี้หน้าผากเราแล้วก็บอกว่าเราทำอย่างนั้นไม่ได้
ไอ้นี่ได้ตังค์ไหมเนี่ยถามตรงๆครับ
ได้ครับ
ก็ได้บ้าง
ได้บ้างครับ
ได้กำไรเท่าเก้าอี้นวดไหม
คือถ้าต่อเล่มก็ไม่ถึงนะฮะ
<laughs>
แต่ว่าก็ได้พอที่จะ
ทำไอ้พวกนี้ได้
ทำพวกนี้ได้ก็มีเรื่องความรู้ความรักเรื่องชีวิตเรื่องปรัชญาชีวิตอะไรแบบเนี้ย
ต้องอ่านครบชุดเลยป่ะต้องอ่าน24เล่ม
แล้วแต่ใครชอบสไตล์ไหนฮะผมมีตัวหนังสือน้อยๆตัวหนังสือเยอะๆเป็นแง่คิด
นี่ถูกจริตคนไทยมากเลยนะตัวหนังสือน้อยๆเนี่ย
อ่าจริงเหรอฮะ
ดูรูปปั๊บอ่านจบ
ปุ๊บเข้าใจง่ายอะไรอย่างนั้น
เข้าใจเลย
ครับ
จากตรงเนี้ย ปรับใช้ชีวิตได้ยังไงปรับใช้กับชีวิตจริงๆเลยได้ยังไง ผมอาจจะอ่านหมดอาจจะได้จำประโยคเด็ดๆอย่างที่คุณดำรงจำได้
ครับ ครับ
แต่ทำให้ร่ำรวยประสบความสำเร็จอย่างคุณดำรงเนี่ย
ครับ
สรุปแล้วมันต้องทำอะไร
เริ่มต้นจะต้องมีเป้าหมายในชีวิตครับ
ต้องกลับมานั่งคิดเลย
ต้องมานั่งคิดครับหลายคนไม่มีเป้าหมายในชีวิตอันที่สองคือลงมือทำ
เป้าหมายในชีวิต อืม
นะครับทำไปแล้วเนี่ยจะผิดหรือจะถูกจะได้หรือจะเสียหรือว่าทำไปแล้วมันไม่สำเร็จเราก็ต้องกลับมาทำใหม่
อืม อืม
นะครับคือ มีคนมากมายในสมัยเนี้ย
อืม อืม
เราใช้ชีวิต โดยที่พึ่งพาความสะดวกสบายพึ่งพาเงินทอง
อืม
นะครับเราจะทานอะไรเราก็โทรไปสั่ง
อืม
30 นาทีเขาก็มาส่ง
มันง่ายเหลือเกิน
ง่ายชีวิตง่ายมากเลยฮะ
อืมอืมอืม
ยิ่งนานวันเข้าชีวิตเรายิ่งสะดวกสบายมากขึ้นมีคนรับใช้มีคนซักผ้าให้มีคนล้างจานให้ทำไปทำมาเราก็คิดว่าความสำเร็จมันจะง่ายอย่างนั้น
อืมอืม อืม อืม
แต่จริงๆแล้วความสำเร็จมันไม่ง่ายอย่างนั้น
อืม
มันจะต้องฝ่าฟันบุกบั่นแล้วก็มุ่งมั่น
กว่าจะมานั่งตรงนี้ได้กว่าจะสำเร็จอย่างอีกหลายๆคนได้มันไม่ใช่
ครับครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายบางทีเรามาเห็นตอนสุดท้าย
ใช่ครับ นั่นนะฮะ
อืม
เราก็คิดว่าทุกคนสำเร็จเป็นเรื่องง่ายแต่ไม่จริงเด็กรุ่นหลังเนี่ยพอทำอะไรเจออุปสรรคนิดนึงก็
อืม อืม
ล้มเลิกไม่ทำละฉันไม่เหมาะกับสิ่งนี้
อืม อืม
ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
อืม
หมดจบแค่นั้น
ก็ต้องอดทนแล้วก็สู้
ใช่ครับ
คุณดำรงมองตัวเองอีก10 ปีทำอะไร
อยากเขียนหนังสือมั้งครับ
อยากเขียนหนังสือ
ครับ
งั้นก็จะได้เห็นผลงานอีกหลายเล่ม
อีกหลายเล่มครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณดำรงมากเลยให้ข้อคิดดีๆนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าท่านผู้ชมก็คงอยากได้ข้อคิดเหล่านี้เห็นว่าคุณดำรงเอาของขวัญมาให้ท่านผู้ชมด้วย
ครับ อ๋อใช่ครับใช่ครับมีหลายชุดเลยฮะ
ครับ ฮะ มีชุด
มี
อันไหนอันไหนชุดไหนเป็นไหนอันไหนนี่คือเกาไปรักไป
มี ครับ
เกามากได้มาก
เขามากได้มากก็คือมีคือในเนี้ยจะมีหนังสืออยู่สี่เล่มอย่างเงี้ยนะครับเป็นซ้อนกัน
อืม อืม อ๋อเข้าใจแล้ว เป็นชุด
แล้วก็ใช่ฮะแล้วก็เป็นชุดอย่างนี้นะครับ
ฮะ ฮะเป็นของขวัญปีใหม่
เป็นของขวัญปีใหม่เป็นกล่องของขวัญอยู่ในแพ็คสวยๆงามเนี่ยนะฮะ
อ๋อเยี่ยมเลยนะครับท่านผู้ชมครับถ้าอยากจะได้หนังสือของคุณดำรงนะครับเป็นชุดนะครับซึ่งเป็นของขวัญปีใหม่
นะครับ
นอกจากจะไปหาซื้อเอาได้เนี่ยนะครับคุณดำรงมามอบให้ท่านผู้ชม ชุดอย่างละชุดนะครับส่งมาที่ SMS 4221980 และอีเมล saturdaytalk@hotmail.com นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณดำรงอีกครั้งขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม